ยังไง ยังไง โอ้โหล้มเหลวอีกแล้วกอบเออคูปองกูหมดแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG นะครับตอนนี้ท่านอยู่ในเกม ROV ปอมเมอร์ วันนี้ขออนุญาตใส่หูฟังนะครับผมผมอยู่กับน้องชายสุดที่ love อีกหนึ่งคนรู้จักกันมาเป็นสิบปีคุณผู้ชมอากอฟสวัสดีคุณดูหน่อย
สวัสดีครับ
ก๊อฟนี่เป็นเพื่อนกับเอฟนะพี่เอฟของพวกมึงนั่นแหละนะครับรู้จักกับเอฟมานานไหมก๊อฟ
ก็ตั้งแต่มัธยมอะพี่
โอ้โหก็นานเนอะก่อนก่อนจะมาเจอพี่เนาะ
ใช่
ก๊อฟเนี่ยเล่น ROV มาก่อนผมก๊อฟเล่น ROV มากี่ปีแล้ว
ก็ตั้งแต่แรกเลยพี่
ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยแล้วมันก็เป็นคนขยันขยอยผมเล่นครับพี่เล่น ROV กันพี่โหลดมาเล่นกับผมหน่อยอะไรอย่างนี้วันนี้เราได้โค้ชก๊อฟ ขออนุญาตเรียกเลยโค้ชก๊อฟนะครับก๊อฟ
<laughs>
วันนี้ก๊อฟเห็น skin ใหม่หรือยังของคิกซี่ก๊อฟ
คิกซี่ เห็นแล้ว
น่าโดนมากคุณผู้ชมคือสวยมากผมไม่นั่งดูสตรีมเมอร์หลายๆช่องอะกิจงายกายหงิดเนี่ยแต่ละคนโอ้โหเขาเปิดกันเขาใช้กันประมาณแบบประมาณ สามพัน วิก๊อฟหลักๆมันอะเราต้องสังเกตด้านขวาล่างก๊อฟคือถ้าเราเปิดครบยี่สิบแปดเนี่ยมันก็แทบจะเหมาเลยอย่างนี้คือเราจัดได้เลยปะ
ใช่เหรอ อืม จัดดีพี่เติมยัง
เติมแล้วพี่พี่อัดมาแล้วน้องเกือบ เจ็ดพันตั๋วพอปะอ๋อเขาเรียกว่าคูปอง
อืม โอ้โหกูปองปองเรียกปองกูปอง
โอเค มาวันนี้ได้ก๊อฟผมไม่มั่วแน่นอนคุณผู้ชมเริ่มตรงกลางเลย
อืม
เอาก่อนเลยตรงกลางอ๋อนี่โอเคเราต้องกดปิด ยินดีด้วยคุณได้รับรางวัลได้เป็นเอฟเฟกต์อย่างนี้คือเกลือถูกไหม
เอฟเฟกต์อะไรพี่
เอฟเฟกต์หาอะไรก็ไม่รู้ก็
<laughs>
<laughs> แล้วผมเปิดยังไงต่ออ๋อนี่อ๋อนี่
ก็มันจะเปิดค่อยๆไล่ไปเปิดหลายอันได้นะพี่ได้สักห้าอันปะ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเคอ๋อมันจิ้มแล้วมันจะเปิดไปเรื่อยๆเว้ยก๊อฟงั้นผมก็ซัดเลยแล้วกัน
เหมือน
ก็ยังไลวี่แววอะก๊อฟมันเป็นอีโมจิอื
อืม
ม
การันตีไงข้างล่างหกอันหกช่องใช่ปะ
กูซัดเลยกูซัดเลยอีกสองร้อยเก้าสิบหกตั๋ว ได้มาเป็นลูกแก้วเอฟเฟกต์แล้วก็อีโมจิเฮ้ยเกมแม่งของจริงว่ะก๊อฟ <laughs> ปกติ
อืม <laughs>
ROV อะก๊อฟ skin มันจะอยู่ราคาประมาณเท่าไหร่ skin หนึ่งหรือว่าแล้วแต่ระดับ
มันแล้วแต่ระดับอะพี่แล้วแต่ระดับ
ไอ้ที่เรากำลังเปิดอยู่เนี่ยมันคือระดับอะไรวะน้องบอกพี่ทีดิ
โอ้โห ระดับแพงอะอย่างเงี้ยแพงแน่
หกเก้าห้าผมซัดก่อนเลย อุ้ย ตั๋วละบาทเลยเนาะอืมนะครับ
ๆอืม
หนักมากฮะ ROV เนี่ยกูตัดสินใจผิดตัดสินใจถูกเนี่ยมานั่งเลยโดนอีก หนึ่งพันสามสิบห้า ตั๋วคุณผู้ชม ก๊อฟ ไม่มีอะไรมาเลยก๊อฟโอ้โหหนักมากแต่ว่าด้านล่างคือพี่ได้สองอันแล้วนะเราก็ซัดต่อเลยคุณผู้ชม เอ๊ะทำไมผมมีความรู้สึกว่ามันจะมาเลยเราไม่ต้องไปเปิดทีละห้า
พี่ลองกดขอบขอบไว้ลองกดขอบขอบ
กดทีละสองกันดีกว่า นิ่งมาคุณผู้ชมได้เป็นเอฟเฟกต์ครับ นิ่งเลยว่ะก๊อฟ <laughs> ของจริงตอนนี้เนี่ยมันเขียนว่าผมเปิดช่องไปแล้วยี่สิบสี่ช่องเท่ากับผมต้องเปิดอีกสี่ช่องใช่ไหม
ใช่ค่อยๆเปิดพี่ทีละสองก็ได้
อยากจะรู้อื
เผื่อมันมา
มกูคงจะไม่เหมาทุกเกมหรอกมั้ง อ้าวอีโมจิอีกแล้วก๊อฟกูเปิดไปยี่สิบหกช่องกูยังไม่เจอเลย
อีกสองอีกสอง
<laughs> ก๊อฟ ก๊อฟพี่คงไม่เหมาใช่ไหม
มันต้องมาแหละ
ก๊อฟอีโมจิยี่สิบเจ็ดช่อง ยี่สิบแปดช่อง ก๊อฟอีโมจิยี่สิบแปดช่อง เกมอะไรวะเนี่ย คนดูอย่างนี้คือกลายเป็นผมจะต้องเหมาเลยมั้ยเนี่ยไม่หรอก
โอกาสห้าสิบห้าสิบ
ใครมันจะมาซวยทุกเกม กูไง <laughs> ก็พี่เหมาเว้ย
<laughs> เอาตู้
พี่เหมาเว้ยน้อง
กี่ปองอ่ะ
ไม่รู้ว่าพี่เปิดไม่ได้ดูเลยแต่พี่เหมาอ่ะน้องอันนี้เราได้เป็นกรอบโปรไฟล์นะครับแล้วก็ได้ตัว
บอกเลย
skin ครับ นะฮะอ่ะกดยืนยันไปเลยนะครับแล้วก็ด้านขวาล่าง นะครับได้รูปโปรไฟล์ครับแล้วก็ได้เป็นเอฟเฟกต์แล้วอันสุดท้ายจะได้มาเป็นเหมือนเป็นเอ่อกรอบประกาศนะครับโอเคครับแม่งจะให้กู reset reset ครับ มึงเหรอ วันนี้เดี๋ยวเราไปหวดห้าห้าคุณผู้ชมผมจะเล่นคิกซี่นะ สบายวันนี้เดี๋ยวมีไอ้ก๊อฟคอยช่วยถ้าแตกก็ช่วยพี่ด้วยแล้วกันน้องมาเจอแล้วคุณผู้ชม เราจะได้รู้แล้วครับว่า ห้าพัน กว่าบาทที่เราจ่ายไปเนี่ยว่ามันคุ้มไหมฮะ
ผมขอลองเล่นตัวที่ปรับมาใหม่นะครับ
โอ้ยขอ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 เล่นกลางครับขอเล่นกลางได้ไหมครับสุดหล่อเมดเมดเมด
ปรับมาใหม่ใช่ไหม
คิกซี่เอาละมาแล้วคุณผู้ชมโอ้โห เอฟเฟกต์เปิดตัวอลังการดาวสิบล้านดวง ดุกดิกไปหมดคุณผู้ชม ดูน่ารักเนอะพี่ว่าออกเกมเลยว่ะก๊อฟพี่ว่ามันคุ้มเงินพี่แล้ว คุณผู้ชมดูดิ มันดุกดิกได้ด้วยคุณผู้ชม แล้วก็มีน้องแมวน่ารักอยู่นะครับมีน้องแมวด้วยว่ะ ก๊อฟเล่นอะไรวะ
เอรันดอร์ครับผม
เอลอนดอร์
แต่ผมเล่นไม่เป็นนะ
เอาเอาเอาไอเวน มึงเอาดีๆมึงเอาดีๆ เอาหน่อยว่าฝั่งนู้นขอหนักๆขอแบบไปไปหัวแตกได้ปะ เฮ้ยกองดู skill ดิ
ไหนพี่ไหนอ่ะ
เดี๋ยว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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาดู เย
เออเฮ้ยแมว้
มีแมวหมุนออกมาเป็นสีลุ้งคุณผู้ชมน่ารักว่ะ
แมวหมุน แล้วพี่ไม่บินแล้วพี่ขี่ไม้กวาดแล้วอ่ะ
ใช่ใช่นี่ขี่ไม้กวาดแล้วดูดิน่ารักอะคุณผู้ชม
มีแมวเดินตามด้วย
เอาน้องเหมียวไปอ้าน่ารัก รู้สึกว่าแบบเงินที่เสียไปมันมันคุ้มค่าเหลือเกินคุณผู้ชมในทายกแล้ว โดนไปเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเปิดไมค์บอกก่อนโดนไปประมาณเอ่อประมาณหกพันครับสุดหล่อ โอ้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 อุ้ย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 อีนี่ร้ายนะอีนี่ร้ายจัดเลยนะ
โอ้ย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  สวยพี่ผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาเดินไถเข้ามาเฮ้ยเขาเป็นอะไรอ่ะ นี่ไงยกไปเลยเฮ้ยเขาเป็นอะไรอ่ะเขาเฮ้ยเขาไถเข้ามาเลยอ่ะเฮ้ยเอ็งเป็นอะไรผีเข้าหรอ
โอ้ย โหดแอโหดโชว์โหด
อ๋อโชว์โหดเหรอเฮ้ยเขาเป็นอะไรอ่ะเขาไม่เคยเห็น skin ใหม่หรอเขาก็คือตื่นเต้นปากเปิกสั่นงี้ป่ะไอ้บ้า ท่ายกก็น่ารักนะคุณผู้ชม ต้องเดินดีๆครับดอเรียสักโอ้โหตัวอะไรแม่งตีผมแม่งหายไปครึ่งนึงอ่ะ
ตัวนั้นมันตีมัน skill มันระยะไกล
ไม่ใช่มันทั้งไกลทั้งแรงเลยก๊อฟมันเกินไปเปล่า
ใช่พี่
แล้วพี่จะสู้มันยังไงโอ้โดนพี่โดนพี่โดน
ตัวท้ายเกมมันแรงกว่านี้อีกพี่ถอยมาถอยมา อือมันมาจากไหน
first blood ไม่ได้ได้นะกูโดนนะ คนดูผมขอโทษ
เว้ยเว้ยมันจะตาย เฮ้ยช่วยด้วย
ฮุบ อันติ
ขอบคุณพี่ขอบคุณครับขอบคุณพี่โอ้
ว้าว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 ไอ้ปิงฟิกเข้าไปปิงฟิกเข้าไปเอาไอ้ปิงฟิกเข้าไปเอาฮะตอนนี้มันบ้าเลือดไปละ
โอ้ โหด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  แต่เมื่อกี้พี่สตันช่วยผมด้วย
ใช่เหรอเมื่อกี้คือพี่ช่วยน้องไว้เลยเหรอ
ตึงใช่เกือบตาย
จริง จริงๆมันเป็นความลับก๊อฟจริงๆพี่จะได้แข่งเป็นเป็นนักแข่ง อีสปอร์ตอยู่แล้วนะแต่ว่าพี่เลือกทาง YouTube มาก่อน
จริงปะเนี่ย
เชื่อป่ะ
พี่บอกพี่เพิ่งเล่น
มาแน่มันมาแน่กลางกลางเพียบเลยก๊อฟกลางเป็นร้อยน้องเกือบสองร้อยตัวมันจะเยอะไปไหนอะพี่ยกโดนเปล่าไม่รู้ไม่คิดแต่เอลสูมาเอลสูมาอยู่ด้านหลังก๊อฟระวังระวังไว้ระวังไว้เถอะระวังไว้เถอะและปีมัน flicker เข้าไปพร้อมกับกด ulti โอ้ยอย่างบ้าอย่างบ้า
เว้ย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 กูตาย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  โอ้ยพี่เอาให้ใช่ไหม
โอ้โอ้น้องน้องน้องเอลสูเอลสูโอ้โอ้โอ้เจ็บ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 เพื่อนเจ็บ เขาว่า เจ็บเจ็บเจ็บเหลือเกินเพราะคุณคิดว่าได้
โอ้ย
มั้ง ตามไป
รวยรวย
ระวัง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 เฮ้ยกอบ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 ไอเวนไอกอบกอบ
โอ้ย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 อะไรอะไร ช่วยด้วยช่วยด้วย
ชู
ช่วยด้วย
อันติเลยครับ
ไม่ไหวแล้ว
เก็บหมดเลยครับเก็บหมดเลยครับขออนุญาตเก็บหมดเลยครับจังหวะนี้
โอ้ยสวยครับพี่สวยสวยสวยดันเลยดันเลยสวยสวยโอ้ยโอ้ย
จังหวะนี้ดอเลียจังหวะนี้จังหวะนี้ดอเลียไปแล้วแต่ปีมันสตันไว้แต่ว่ามันกดมันกดน้ำแข็งอยู่ไอปีมันหลบมาไอปีมันหลบมาปีมันโดนปีมันไม่สามารถยกได้อ๋อสตันปี
พี่พี่ เออ ผมมาช่วยแล้ว
เอาหน่อยก๊อฟ
เฮ้ยเอาจะไปไหนอะ
เอาให้ได้ก๊อฟเออมึงได้ปะน่ะ
ได้ดิซิกแซก
โอเค อู้ไม่กี้สตันผมไม่มีคุณผู้ชมถ้าผมมีสตัน ไอปิมเอาหมดแต่เมื่อกี้ไม่มีอ้าเสียดาย
จะเตรียมรอ มานี่เฮ้ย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 วับวิบวับ
อันติอันติเลยอันติเลยอันติเลยชั่วโมงนี้
เฮ้ยกดผิด
โอ้ยได้มาตัวหนึ่งครับผมลัดมาแบบคมๆลัดแบบคมๆไม่มีลมข้างใน
เว้ยได้ก็สวยสวย อืมเขาเรียกว่า
และยกปิดยกแล้วไปปาดเรียบร้อย
โอ้โหสวย
ดอเลียได้ไปอีเวน
อุ้ย
ฮะกูสาปาดสวยๆเอ้า
พี่เอา
เอาพี่ปาดมันพี่ปาดดอเลียมัน
คิวหนึ่งไปพี่เอ้ย
โหมันไม่ตามมาก๊อฟ
พี่อันติมายังยังยัง
ไปดอเลีย อันตีไปเลยบึ้มบัมบึ้มบัมเองจัดไม่ได้หรอกก๊อฟโทษที เฮ้ยทำไม
<laughs> ไกลไปหน่อย
พี่รู้สึกว่าอันติมันมันกว้างกว่า มันกว้างกว่าว่ะมันมันกว้างกว่าเดิมอะคุณผู้ชม หรือว่าคิดเองเหวออาจจะเหวออาจจะเหวอนะครับน่าน่าจะเท่าเดิมแหละแต่ว่ามันอลังการไงเอาละก๊อฟ
โอ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วย
พี่ stun ไว้พี่ stun ไว้พี่ stun ช่วยคนไว้พี่ stun ช่วยคนไว้พี่โคตรพี่โคตร assist ทีม
อ้าว
เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปนะ เมนที่สำคัญมากอ้าวกูโดนกูโดนกูโดนไม่มีใครช่วยกูสักคนทีมเฮ้ยยี่เราไม่มีตัวเข้าเลยเหรอตัวเปิดอะตัวแบบตัวแทงอะ
ไม่มีพี่
พี่ยก
โอ้ยพี่พี่โอ้เฮือ
สวยสวยเอ้า ใครมันยิงกระบาลกูวะ โอ้ยก๊อฟเราไหวไหมก๊อฟบอกพี่ดิ ถ้าถ้ามันไปเอาไอ้ไอ้ตัวไอ้ตัวดากอนนี่คืออะไรไง
ไหวพี่โอ้โหสบายไหวชิว ก็มันเอาแน่นอนแหละ
มันเอาแน่นอนแหละ
อาเรนเราเนี่ยไหวหรือเปล่า
ไหวไหมไอ้ไหวไหมคิดว่าคิดว่า
อาเรนไม่มีของแท้งเลย <laughs> ไม่น่าไหว
เฮ้ยส่ง เฟิบเฟิบเฟิบอ่ะอูลำกันอยู่ลำกันอยู่แต่ว่าสไลด์ออกมาก็โดนครับเอลสูสัตหม่อมหม่อมแตกเลยเอลสูนะครับเราน่าจะเสียแล้วบ้านเนี้ยหรือว่าเขายังไม่ตี
เรียบร้อย <laughs> ยัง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 เขายังไม่เอาเขายังไม่เอา
โอเคมาเราเกิดแล้วก็ เสียงแม่งเป็นไรไม่รู้
<laughs>
ช่วงนี้ live stream บ่อยเสียงมันหายบ่อยนะคุณผู้ชมนะถ้าเราแย่งไม่ได้คือเราแพ้เลยป่ะเนี่ยเหมือนพี่เคยอ่านเจอว่าไอ้ตัวนี้คือตัวตัดสินเกม
ไม่ไม่พี่ไม่ไม่ไม่ แต่มันคือตัวคีย์แหละพี่โอ้ใช่แหละมันได้แล้ว
แม่งเจ็บมากเลยมันได้ยัง
เราต้องกันพี่เราต้องกันป้อมแล้วตอนเนี้ย
โอ้โหแล้วเราจะกันยังไงให้อยู่อะน้องเอ๋ยบอกพี่ทีมาแล้วมาแล้วกลางกลางมากลางมากลางมา พี่ขออยู่ด้านในพี่ขออยู่ด้านใน
โอ้โห พี่เรียกมาผ่านไปแล้ว สวยครับพี่
พี่ไล่เลยพี่ไล่เลยพี่ไล่เลย
เติมเลือดอยู่ผมเติมเลือดอยู่ผมเติมเลือดอยู่
โอ้โหเอลสูอีกแล้ว มึงอีกแล้วเอลสู เออก๊อฟพี่โดนมันยิงกระบาลอีกแล้ว
เอออะเฮือ
ไอ้เหี้ยมึงคมจังอะ
เออเฮืออะไรวะเนี่ยมันเกินไปหรือเปล่า
โอ้ยไอ้ก๊อฟมันก็โดนเหรอ
ผมก็โดนดิกบาลตายเมื่อกี้
เชี่ยแม่งเกินไปเอลสูฝั่งนู้นอ่ะแม่งเกินไปเยอะเลยโดนโดนแม่งปิดแม่งปิดปิดแน่งานนี้ว่าไงว่าไง
ทำไมฝั่งเราไม่มีอย่างนี้บ้าง อาเลนเอออาเลน
ว่าไงว่าไง
อาเลน อาเลนขึ้นซับ ตายดีรออะไรอ่ะเนี่ย
แตกครับแตกแตกครับป้อมแตกครับแตกแตกแอนเดอร์ซินไม่จ่ายงานนี้แตกครับแอนเดอร์ซินไม่จ่าย
เออ เออ เออ
ผมไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะก๊อฟพี่ไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะพี่ว่าตอนนี้เราเล่นพอได้อาจจะไม่ได้ดีแต่เราเล่นพอได้เว้ยก๊อฟ
เล่นดีพี่ตอนนี้เล่นดี
จริงเหรอเฮ้ยมึงอย่าพูดให้พี่แบบ
เล่นดีพี่ เออ
พี่คิดไปเองเลยเนี่ย ซี เจ ทู ทู หกจุดแปด ไอ้ก๊อฟลงไปวิดพื้นเดี๋ยวนี้เลย
<laughs> ผมเพิ่งหัดเล่น
ก๊อฟพี่อยากเสียเงินวันน้อง
อืม
มีอะไรแนะนำไหม
หน้ากิจกรรมพี่หน้ารวมกิจกรรมรถเข็น
เอ่อหน้าอ่ะหน้ารวมกิจกรรมเราไปที่รถเข็น
ใช่แล้วก็จะมี ตูเลนกับนาคอส
ดูดู
แล้วก็ฮายาเตะ
ดูตรงไหนอะซ้ายมือเหรอ
ใช่รถเข็นซ้ายมือพี่อันกลางอะ
อ่ะฮะน่ะมันมีจุติปีศาจทมิฬ
แล้วก็เลื่อน
จอมเวทสายร็อก
อ่าเลื่อนลงมาเลื่อนมา ลงมาอีกลงมาอีก
เอ่อมีตำนานเทพกระบี่
อืมมีย่างมีย่างตัวเนี้ย
แล้วมันแล้วพี่จะเช็คยังไงว่าตัวนี้พี่มีหรือไม่มี
ที่ไปดูหน้าฮีโร่เลย
อ๋อโอเคเดี๋ยวดูนะฮีโร่นะฮีโร่แล้วไปที่
ฮีโร่ เมด
mage แล้วไปที่ตูเลน
ตูเลนใช่
ก๊อฟแต่เลนกลางพี่นรกแตกมากเลยนะ
ตัวนี้มันป่านี่
<laughs> มึงจะให้พี่ซื้อไว้เหรออ๋อป่าได้ด้วยเหรอพี่มีแล้วก๊อฟพี่มีแล้วตัวนี้
มีแล้วเหรอ
อ๋อเราเช็คอย่างนี้โอเค
ใช่ใช่แล้วก็ฮายาเตะก็ได้อ่ะดู
ฮายาเตะเหรอ
อยู่แครี่แครี่
ไปที่ carry แล้วไปที่ฮายาเตะอาจจะละ
มีแม้ตัว ตัวที่แบบว่า
อ๋อตัวนี้ หน้าหน้าหล่อๆไหม
ที่มันเอ่ม
มีมังกร
ต่อยแก้มตัวเอง <laughs> เท้าเท้าแก้มเท้าแก้วไอ้เท้าแก้ม
ฮะ อ่าโอเคโอเคยังอันนี้ยังไม่มี
อ่าที่มันเหมือนถืออะไรถืออะไรวะเมือง
เอาละเอาละไอ้ก๊อฟมึงอย่าสอนกูเยอะเรื่องอย่างเงี้ยกูเสียเงินได้ตลอดจริงๆ อ่าเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมนะไปที่ตรงนี้นะครับ
ปองจะพอหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้จะพอเปล่าแล้วก็ไปที่เอ่อเทพผู้สร้างอ๋ออันนี้เหรอฮายาเตะ
ใช่
อู้แต่จริงๆมีตัวหนึ่งที่พี่อยากได้อยากลองก๊อฟมันมันชื่อบีแจน
อุ้ย
ในนี้มีปะ
อ๋อ โหไม่มีพี่มันหมดไปแล้วดากอนเลกาซี่อ่ะ
อ๋อออกไปแล้วเหรอ อ๋อ เสียดายอ่ามาเล่นอันนี้ดีกว่าอันนี้เล่นยังไงอะก๊อฟกรุณาเลือกของรางวัลอ่ะยืนยันยืนยันแล้วไงต่อน้อง
อ่าแป๊บนึงผมดูก่อน มันจะมันมีจะมีแถบสีเพชรใช่ไหมกับแถบข้างนอกจะเป็นแถบเลเวล
เออเออเออใช่ เออ
ก็คือเราต้องหมุน ให้ได้เพชรสีเดิมมันถึงจะ up level ขึ้นมันจะบิดหลอดดูหลอดทอดตรงขวามือมันจะมีแบบหนึ่งสองสาม
อ่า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 งั้นพี่ลองเลยจะได้รู้ซัดเลย
สิบหลอด อ่าอย่าเพิ่งอัปเกรดนะพี่
ฟึบ อ๋อโอเคโอเค
กดธรรมดาไปก่อนธรรมดาไปก่อน
ฟึบยินดีด้วยคุณได้รับเพชรสีเขียวและสามดาวเขาเขียนงี้
อุ้ยสามดาวดีเลยพี่ถือว่าประหยัดแล้วก็พี่ก็ต้องอัปเกรดไปแบบแบบป้องกันแตกอ่ะหนึ่งให้เลือกเลย
อุ้ยดีปะเนี่ย อ่าป้องกันแตกปุ๊บ
อ่า
กดเลยหกสิบเก้าไป
ใช่นั่นแหละ
หกสิบเก้าปองสามดาวนี่คือดีเลยอะดวงดีปะ
แล้วก็ได้เขียว ดีดีดวงดีพี่
อันเชิญล้มเหลวสภาพ มึงเริ่มเงินกูแล้วใช่ไหมฮะอันนี้มึงเริ่มแล้วใช่ไหมฮะเอาวีไปต่อเลยปะ
ต่อเลยพี่อัปเกรดเออการแตก
อ๋อคือคือพี่ต้องอัพจนกว่าจะเต็มถูกปะ
แค่ต้อง ต้องใช่ต้องอัพให้เต็มหลอดนะพี่ต้องการแตกไปเรื่อยๆนะ
อ๋ออะ ล้มเหลวแล้ววะก๊อฟ
อืมแรกๆกัน
ชัก
ไม่เป็นไร
กลิ่นแม่งเริ่มไม่ดีว่ะน้อง อ๋อคือถ้ามันมาลงอุ๊ย เอาล่ะอัญเชิญสำเร็จตอนนี้พี่เพิ่มอีกสองดาวตอนนี้พี่ขาดสี่ดาว
อืม อุ้ย ดวงดีเกิน
อันนี้คือดวงดีเหรอ
เออปกติเขาได้กันดาวสองดาวนะพี่
เอาดีๆหรือว่ามันจะมาคืนเลทตรงนี้ตรงพี่อะก๊อฟหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจัดไป
อืม
โอ้โหไม่ได้ว่ะอัญเชิญล้มเหลวคุณผู้ชม เอ่อยินดีด้วยคุณได้รับโอกาสเลือกปิดเพชรได้หนึ่งสีก๊อฟ
อ่าปิดเพชรที่ไม่ใช่สีเราอะอะไรก็ได้ที่พี่ไม่ชอบ
อ่าโอเคงั้นพี่เอาสีแดงออก สีแดงนี่แม่งลงบ่อยอีเวนนี่ <laughs> ไปเลยคุณผู้ชม เขียวเขียว เอาล่ะเขียวลงอีก
เฮ้ย
โอ้ได้หนึ่งว่ะได้หนึ่งก๊อฟได้หนึ่ง
อืมก็ยังดีก็ยังดีพี่
ตอนนี้ขาดสามพอปะวะ นี่ไม่พอนี่กูต้องเติมอีกเลยเนี่ย
ในคีปองเนี่ย
เออตอนนี้เหลือเจ็ดร้อยแล้วก๊อฟ
เฮ้ยไอ้ได้อยู่
โอ้ยล้มเหลวว่ะก๊อฟล้มเหลวว่ะ
ถ้าดวงดี
ไปต่อ เขียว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 โอ้มันเลยเขียวอีกแล้วอะก๊อฟอันฉันล้มเหลวอีกแล้วไปอีก เขียวเขียวเขียวดิวะ ล้มเหลวอีกแล้วครับคุณได้รับโอกาสอัปเกรดแบบการันตีดาวในการอัปเกรดครั้งต่อไปคุณจะได้รับสองดาวหากได้เพชรสีเดียวกันพี่ต้องกดอะไร
เฮ้ย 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 เอาดิ มีอะไรให้กดบ้างอ่ะ
ไม่มีอะไรให้กดเลยมันบอกพี่แค่นี้
เอาก็การันตีนะก็พี่ก็หมุนไป
อีกร้อยหกสิบเก้า
ก็ระดับการันตี
ยังไง ยังไงโอ้โหล้มเหลวอีกแล้วครับเออคูปองกูหมดแล้ว หนักมากกูขออนุญาตเติมก่อนแป๊บหนึ่ง ผมไม่ยอมแพ้หรอกคุณผู้ชมรอแป๊บหนึ่งผมซัดก่อนทักหาร้านแล้วไม่ไหวร้อนว่ะ และฮายาเตะนี่ผมก็ไม่เคยเล่นด้วยนะเดี๋ยวระหว่างรอเติมคูปองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปลองฝึกก่อนดิเดี๋ยวเดี๋ยวขอฝึกก่อนก๊อฟไปที่ฮายาเตะเล่นยากปะ
ได้ ไม่ยากพี่เล่นง่าย
เอาดีๆตัวนี้คือมันเอาไว้แอคสาวมันเล่นง่ายเหรอน้องเอาดีๆนะ
ใช่
ลองทด
อืมมันก็ไม่เชิงแอคขนาดนั้นนะมันเอาเป็นเป็นตัว carry ที่ละลายแท้งได้ดีมาก
โอเคลอง up level ถ้ามัน combo ประมาณไหนน้อง
อืมมัน ตะกี้
โอ้ถ้าหนึ่งคือปลา
มันเน้นตีเร็วอ่ะเน้นของตีเร็วใช่ปลา
อ๋อถ้าสองคือเคลื่อนที่
ยิ่งยิ่งเราตีเร็วมันก็จะยิ่งปลาเร็วขึ้น
อ๋อแล้วเตี่ย
อติก็หมุนหมุนไง
โอ้ย
แต่ห้ามห้ามเดินตอนหมุนนะมันจะ cancel นะถ้าเดินอ่ะ
อ๋อเหรอคือคือต้องกดแล้วปล่อยเลยเหรอ
ใช่ ใช่ ใช่ป่ะพี่ลองดูดิ
อ๋อ โอเคโอเค
แต่แต่ถ้าเราโดนขัดแล้วก็จะเสียสติไปเลย
อ๋อโอ้ยแสดงว่า
อืม
มันต้องจังหวะดีจริงๆอะดิ
มันต้องมีเชิงหน่อยเออจังหวะ
อืมเชิงหนาหมาชิบะว่ากันเถอะโอ้เดี๋ยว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 
ใช่พี่
เออนี่เอา cooldown ออกคุณผู้ชมผมได้เห็นภาพปุ๊บ โอ้ยโดนโดนโดนโอ้โหหานี่แม่งมันเป็น เอ ไอ จริงไหมโอ้โหแม่งขนาดกับบอทกูยังวืดเลยคนดูสภาพว่าอย่างงี้ถ้าตีขนาดนี้เนี่ยมันน่าจะละลายตัวแท้งเร็วเหมือนกันนะตามที่ก๊อฟบอก
ใช่
ฟุบบุกเข้าไปแล้วกดอันตีเลยอ๋อแบบนี้กูตาย เรียบร้อยร้านเติมแล้วออกเลยอัญเชิญป้องกันไปเลยคุณผู้ชมเขียวเขียวเขียวแม่งไม่หยุดเขียวอีกแล้วอะก๊อฟอย่างนี้ก็มันไม่มีการันตีนี่ใช่ปะคือแม่งก็อัพไปเรื่อยๆ
ไม่ก็ จนกว่าจะได้พี่
โอ้โหแม่งโหดว่ะฮึบ บับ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 เขียวเอาละลงเขียวแต่ลงหนึ่งดาวก่อน
เออ
ตอนนี้พี่ขาดแค่สองดาว
โอ้
ขาดแค่สองดาว โอ้เลยแล้วอ่ะโอ้โหแม่งพอไหมเนี่ยเหมือนจะไม่พอด้วยเนี่ยคูปองอ่ะ
พี่เติมไปเท่าไหร่เนี่ย
กูโดนไปกูเอาเติมไปแค่เก้าร้อยแปดสิบบาท กะว่าแบบว่าแป๊บเดียวน่าจะจบ
อืม
เขียว เขียวแล้วโอ้โหแม่งเลยแม่งเลยไป โอ้ยเหนื่อย ปิดตาแล้วไม่ดูแล้ว
ถ้า ถ้าทีเดียวแล้วได้อะพี่
ล้มเหลวเออ แม่งโคตรโหดคือแบบอย่างนี้มันก็โอ้โหแล้วมันไม่การันตีก็ไม่มีก๊อปโอ้โห แล้วกูหมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้เหมือนกูแบบเฮ้ย โอ้โหแม่งได้เม็ดเดียวอะไรวะเนี่ยเกม
มัน แสดงว่าตอนแรกมันหลอกให้เราตายใจ
ใช่มันหลอกให้เราแบบโอ้โหบ้าเลยเราคลั่งเลย
โอ้โห เหลี่ยมจัด
ไป
ขนาดเกมยังเหลี่ยมเลยอะ
พอพอละพอละไม่ไหวละปวดหัวละ
ไปไป ไป
โอ้ล้มเหลว
ไป
ล้มเหลว ออกแม่งไม่พอแล้วครับต้องใช้สองร้อยเก้าสิบเก้าปองแล้วก๊อฟมาคุณผู้ชมรอบสุดท้ายผมจัดมาเลย
โอ้โห
สามพัน ไม่ได้รอบนี้คือกูไม่เอาจริงๆแล้วคือไม่เอาจริงๆแล้วคุณผู้ชมมึงมา รอบละสองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองครับแม่งมาถึงจัดกูเพชรฟ้าก่อนเลยเปรตไป มึงไม่มีทางให้กูได้หนึ่งถึงสองครั้งนี้อยู่แล้วกูรู้กูข้ามวอร์ดมานานกับกาลิน่าก๊อฟกูกดยิกเลยว่ะ
มันเอาสุด
โอ้โห
มันเอาสุดเลยเหรอพี่
ไม่เอาสุดเลยก๊อฟไม่มีวี่แววเลยขาดแค่เม็ดเดียวก๊อฟ
พี่ขัดเม็ดเดียวเหรอ โอ้
ไม่เอากูสุดเลยคนดู
ยังอีกเหรอ
ก็ครั้งละสองร้อยเก้าสิบเก้าปอนด์ก็ครั้งละสามร้อยบาทนะตีไปอ่ะ ดูดิ เชี่ย
เฮ้ย
ยังไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวผมกดแบบยิกยิกเลยนะมืออ่ะ
อืม
โอ้โหแม่ง
พี่อาจจะต้องรอจังหวะหรือเปล่า
สุดว่ะก๊อฟ โดนไปประมาณเกือบ สองพัน ตั๋วแล้วไม่ได้เลยเชี่ยหนักมากครับ หุ้ย
ไปยัง
ยินดีด้วยคุณได้รับรางวัลใหญ่
เออสักทีเฮ้ย
เดี๋ยวก็เดี๋ยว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 ลูกแก้วสีแดงยินยันที่จะรับของรางวัลตบ อ๋อกูคือกูกดจนกูได้ ฮะคืออะไรอ่ะ เดี๋ยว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 กูได้ยังเนี่ยอันนี้กูได้ยังกูได้ยังก๊อฟ
หึ ไหน ไหนไหน
เดี๋ยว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 มันมันอยู่ไหนนะไอ้ฮายาเตะฮายาเตะเนี่ยมันอยู่ไหนนะ
ไอ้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  อยู่ไหนคือ
เมดเหรอ
แครี่พี่แครี่
แคลรี่ฮายาเตะอะ skin เฮ้ยกูยังไม่ได้
มันขึ้นว่าอะไรพี่
มันมันอยู่อยู่อยู่มันก็ขึ้นมาฮายาเตะอะแป๊บนึงมันอยู่ในจดหมายเลยปะ
เนี่ยจะดูอยู่ในคลังอยู่ในจดหมายหรือเปล่า
อ๋อใช่ใช่อยู่ในจดหมายครับอยู่ในจดหมายโอ้โหกู
เออ <laughs> ใจ
แม่งกูใจหายเลย
แป้ว
ผมโดนไปกี่ กี่ปองวะก๊อฟคือคือคืออย่างนี้คุณผู้ชมผมอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าคือผมอะยังยังยังไม่ชินกับระบบของ
อืม สักสี่ไหม
RoV ปกติแล้วอะผมจะเติมอัด Free Fire ไว้เยอะๆถูกป่ะแล้วก็ค่อยมาใช้มาใช้ในแต่ละ part แต่ว่าผมยังไม่ค่อยแบบชินกับระบบ RoV เท่าไหร่พอมาเจอฮายาเตะกูรู้เลยว่าคำว่าหลักพันหลักร้อยใน RoV ไม่มีอยู่จริงพี่โดนไปเท่าไหร่วะก๊อฟ
โอ้
โอ้โห
โอ้เดี๋ยวนะถ้ารวมวันนี้สอง
พัน
skin
สองพันไม่ไม่ไม่เอาแค่ไอ้ฮายาเตะนรกนี่ก่อน
โอ้
หนึ่งพันสองพันสามพันสี่พันห้าพันหกประมาณหกพันก๊อฟ
ใครฮายาเตะ โอ้โห
ประมาณหกพันคูปอง แถวแถวนั้น
อืมอืม จุกมาก
หกถึงเจ็ดแถวแถวเนี้ยโอ้โหแบบเชี่ยแม่งหนักมากคนดูผมยังรู้สึกว่าแม่งหนักเลยอะ หรือพี่สวยปกติคนอื่นอาจจะดวงดีกว่านี้ไง
อืม
โอ้โหฮายาเตะยัดแม่งกูจะจำมึงไว้เลยอะ
ไม่รู้แฮะ
วันนี้โดนไปสอง skin คุณผู้ชม นะครับ
พี่พี่ต้องไม่ใช่จำฮายาเตะต้องจำ กิจกรรมนี้ <laughs> ไอ้หุ่นเพชร
เฮ้ยกูเหลือพันแปดนะก๊อฟมีอะไรที่มันแบบว่าคอตแบบว่า
เอาอีกเหรอพี่จะเอาอีกเหรอ
มีแบบว่า ชัวร์ๆไม่ได้ชัวร์ๆแบบพันแปดอะไรเงี้ย
อ๋อที่ชัวร์ๆใช่ไหมเดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึง
มีไหมมีไหมมีไหม ไหนๆแล้วคุณผู้ชมเราก็ใช้คูปองให้หมดไปเลยนะครับจูติปีศาจทมินอันนี้คือตัวอะไรวะ
มอทอส
เอ้ยมอทอส
เอ้ยไม่ใช่มอทอสมาลอดมาลอดพูดผิด
เอ้ย มาหลอดก็เล่นนะ
มาลอด ตัวป่าตัวโดด
จะจะพอหรือเปล่าตั๋วที่มีอยู่อ่ะมันจะไม่ไหลใช่ไหม
ไม่รู้จะโอเคไหม แต่ตัวมันก็ไม่ได้สวยมากนะพี่
หรอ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 หรือว่าจะไปอิกกี้อิกกี้นี่คิดว่าพี่เล่นไหม
อืม พี่ก็ เมดพี่จะเล่นไหมล่ะ
โอ้โหไม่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 พอพอเมดผมผมผมพอเลยหมดแล้วนี่งั้นน่ะ
เออก็เหลือแต่นาคอสแล้วอ่ะ
โอ้ยนาคอสคือตัวไหนวะดูดูดูนาคงนาคอสที่ชิมชิมหน่อยอยู่ตรงไหนวะก๊อฟ
อ่าบุรุษแห่งดวงดาวพี่
บุรุษแห่งดวงดาว
รถเข็น
รถเข็น หาก่อนหาก่อน บุรุษแห่งดวงดาวคลิกไปเลยปกติแล้วนาคอนนี่เขาโดนกันเท่าไหร่
โอ้โห
หนักไหม
เยอะอยู่ก็พอๆกันที่พี่วันนี้เมื่อกี้
หนัก อ๋อ งั้นเอาไว้ก่อนละกันวันนี้ตรงไปหมดละวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมขอบคุณก๊อฟด้วยนะที่มานั่งพูดคุยกันนะครับผมหลายชั่วโมงเลยชื่นชอบฝากกดไลค์
ครับพี่
subscribe ช่องที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปต่อไป เจอกันครับ